สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่องมือใหม่ไก่ชนนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาให้ดูลูกไก่ครับแปดเดือน ครับลูกไก่ตัวนี้ก็ อายุครบแปดเดือนแล้วครับประมาณแปดเดือนนะครับ ก็ที่ผมจับ มาค้างซุ่มนะครับผมจับค้างซุ่มได้หลายวันแล้วครับเพราะว่า มันไปสู้กับพ่อไก่ นะครับตีพ่อไก่ครับตีไม่เลิกนะครับ เพราะว่าผมขังไว้เนื้อตัวแห้งดีนะครับพอเย็นๆผมปล่อยเพื่อจะให้ไก่เข้าฝูง หรือว่าปล่อยให้มันอยู่กับตัวอื่นนะครับเวลามันไปเจอกับพ่อไก่ตัวเดิมมันก็ไปตีกันอีกนะครับ เอ่อด้วยที่ว่าผมต้องทำงานอะไรมั่งนะครับก็เลยคิดว่าถ้าว่าผมไม่อยู่เนี่ยถ้าหากว่ามันเกิดตีกันนะ มันต้องตีกันแบบแบบต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้ไปนะครับ ผมก็เลยไม่มั่นใจก็เลยต้องจับขังสุ่มไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วครับ ตอนที่ตีกับพ่อไก่ที่บ้านนะครับก็ ดูแล้วว่าพ่อไก่อาจจะสู้ไม่ค่อยได้ครับพ่อไก่มันช้ามากครับ ตัวนี้มันจะเร็วปากไวนะครับ นะครับด้วยการกลัวที่ไก่จะเสียนะครับถ้าว่าเราเกิดเราไม่อยู่นะครับ ท้ายดีผมก็เลยจับขังสุ่มไว้ได้ได้หลายวันแล้วครับ ก็ช่วงเช้าวันนี้ก็เลย ว่างๆก็เลยจับมาเช็ดน้ำครับอาบน้ำนิดหน่อยนะครับก็มาขัง ไว้ตรงนี้ครับให้กินหญ้านะครับนี่ครับเพราะว่าอาบน้ำแล้วก็โอเคครับรูปร่าง รูปร่างดีครับสวยๆเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวประดูนะครับที่ผมเคยมีคลิปอยู่ในช่องของผมนะครับ ตัวนั้นก็ตีกันกับลูกไก่ด้วยกันนะครับ แต่ก็ตีกันแค่ไม่กี่นาทีนะครับก็ ต้องแยกกันนะครับ ครับตัวนี้ก็มาให้ดูครับ ดูใกล้ๆกันเลยครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับก็จับเช็ดน้ำ แล้วก็ขังซุ่มไปนะครับ ใจก็อยากจะอยากจะเอาไปลองฝีเท้านะครับแต่ว่าช่วงนี้โควิดนะครับก็ไม่มีใครที่จะตีนะครับเพราะตีก็เกิดมีคนไปฟ้องร้องแล้วเลยครับ ก็อาจจะโดนจับได้นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็จะมาปล่อยเดินเล่นกินหญ้านะครับ นะครับจะอาบน้ำแล้วไก่ก็มีความสุขนะครับได้ไซส์ขนมั่ง ได้ทำขนอะไรไปเนี่ยครับ เนี่ย กับพ่อไก่มันสู้นะครับแต่ว่าไก่กับไก่รุ่นพี่นะครับกับกับไก่รุ่นพี่มันไม่สู้ มีนะครับมีไก่รุ่นพี่ที่เดินไปเดินมาแถวเนี้ยมันจะไม่สู้นะครับแต่กับพ่อไก่ที่ อยู่ใน อยู่ในบ้านผมไม่ได้ไปไม่ทราบเป็นอะไรมันสู้นะครับพอเห็นนี่มันตั้งท่าตีกันเลยครับ ผมก็เลยต้องจับขังไว้แบบนี้ครับจับขังไว้แล้วก็เอามาเช็ดน้ำดูครับ เดี๋ยววันไหนครับมีโอกาสว่างๆนะครับ หาไก่ที่มันอายุใกล้ๆเคียงกันครับไปแอบ ดูชั้นเชิง สักนิดสักหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเก็บ ภาพถ่ายภาพมา ให้กับพี่ๆเล่นไก่ชนไว้ไว้ดูกันนะครับ แต่ตัวนี้ก็ขังไว้ก่อนครับขังก็ยังไม่มีกำหนด นะครับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานต่อครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ